เอาบัดนี้พี่น้อง จบแล้วได้บัดนี้ มารับจบแล้ว ราตรีสวัสดิ์ค่ะ เอา โอ้ยบักพงหน้าห้างเลยเนาะ พิธีกรจะได้บ่เช็คว่ามีความเรียบร้อยแท้มึงเคยได้ยินเขาว่า standby standby บ่หัวหน้าบอกอยู่นั่น มีหอดการทานมาใส่หน้าหันโอ้ยเฮียเอ้ย มีความพร้อมบ่บอกปอบ ทั้งหน้ารอกทั้งมีความเตรียมพร้อมอีกอยู่ มันไม่ได้จอมันก็รออยู่เอา มันเบิ่งตัวแทกมันป้นบูด ดังไปบัดนี้ อยากได้เมียน้อยเอาอีเอาอีโอ้ย
โอ้ยดังแล้วดังแล้วดังแล้ว
ตี
แมน
เมียจบไปได้ดิ
จะมาจะฟาวจบ
อียังอีก
ไม่ยังแล้วบันนี้สู้
บุกโคงไม่ยังอีกบัดนี้
บ่ต้องได้แล้วเด้บ่ต้องได้แล้วเด้บันนี้
ถ้าแล้วจะไหน
เอาของตอนนี้เข้ายุคกรุงเทพบันนี้จะพากลับสารคามบันนี้ เดี๋ยว ไม่ยังไม่ยังละแก
แดนเซอร์สู้ไปใช้เบิร์ด
โอ้ยบ่มุมกูดอกมาสิโจมซอย
มาโจมรถซอยบุตูขนาดนี้รถบัส
โอ้ยพากูจมรถบัสเนาะมันจะจมขึ้นตี
กูบอกแล้วยะสภากูแลนนอกเส้นทาง
บ่ท่านได้ออกงานกับพากูซุกรถบัสแล้ว
โอ้ย
ไป
โครงการอีใดเอาของไงมาเลยทั้งสี่บางเวทีทำแตดกูนี่
หัวหน้าหัวหน้า
หัวหน้า
เออหัวหน้าเฮ็ดดีดีคิดดีให้หัวหน้าก็เลยเนาะ
บางหนึ่งก็มาวางสิ
พัฒนาตัวหัวหน้าก็เลย
ไปโซเฟอร์
เดี๋ยวเดี๋ยวเมนยังหลับบัน
ไม่ยัง เอาได้เวลา
รถจ้ะ
เอาเอานี่ติโซเฟอร์
หากินแล้วไหม ฮะ
เอาไป
ได้เวลาหากินแล้วเขาเปิดถนนเส้นทางแล้ว มึงสิมา เอาดีๆเด้อหมอ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวแจก แจก
ไม่ยัง
รถโดยสารยังเขามีคุณเรียน
เอากับคนแลนเด้นี่กับคนเด้นี่แลน
เอา
โซเฟอร์เป็นผู้ขับเขาเป็นผู้ทุกจะได้เดินเอา โซเฟอร์
อันรถซื้อมาแพงอย่าสู้ลุยสู้ลายปะนั่นเฮ็ดดีๆ
อีอย่างตอนนี้
คือลงไปอยู่พุ่น
เออ
ถามกัน
กัน
ก็เฮ็ดดีปะนี่
อยู่แหม
ฮะ
ล่ะ
เอาดีๆ
บัตรจักบาทตัวนี้
เอานี่ป่ะ
ฮะ
ตัวตัวเท่าไหร่
ตัวเท่าใด
เอาตั๋วเมื่อบานกับสารคามเด้
เท่าไหร่
บ้านเฮาพุ่นเด้
สายสาวยาวเลยสิบ่ได้บ่ได้จอดแสนบ่
บ่ได้จอดใช้สิ่งยิ่งตรงเลยบ่ได้จอดไล่ทางเอาโซเฟอร์ไปใช้บัตรนี่
เอ้า
เอาโซเฟอร์
พี่โซ พี่โซ
โอ้
ขึ้นรถเว้ย
พี่โซ
โอ้
พัด
กำลังต่อราคาอยู่
มันมันคือบ่ล่ะ
มี
รถจนสิออกมาแห้งแล้วไปนั่งสบายเสืออยู่ตารางพุ่น
โซเฟอร์เมาเราติปยังคือลงยังสั่น
จังว่าแล้ว
เมาละกะเฮ็ดสุขเบรกดีๆนะเปียง
โอ้ย
เออบ่หูจักเนาะ
ถามกันอยู่แหม
เจ้า
เออ
อัน
ว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงนะ
ฮะ
สมมติว่า มีกระเป๋าสองใบกับข้าวสารเมียบ้านนี่จักบาทค่าขนของพระรามีบ่
เออเออแมนอีหลีดิ
อ่าสี่ร้อยห้าสิบสุดทาง
ที่ลงไปเลือกตั้ง
ฮะ
สิไปไสนี่รถสิไปไส
เอารถสิเมื่อบ้านเอาสาร
ข้ามเทพข้าม
สารคามจะไป
คาม
ข้ามเทพ
ตัวข่อยบ่
กลับสารคาม
เออกับพอดีเขาสิไปสงขลา
เอา
เอา
ให้คอยไปน้ำแน่ค่ะรถ
ข้ามเทพแม่นี่แม่ข้ามเทพแม่
อีหยังข้ามเทพแล้วนี่
โอ้ยสารคามกรุงเท
เออ
พ
โอ้
สารคามกรุงเทพ
สงครามรามเทพ
เข้าใจว่าเขามาขายจตุคามสติเดน
จากจังหวัดจตุคามเอ้า
ให้ไปน้ำแน่
รถเครื่องหนารถนักหนาขึ้นเลยค่ะ
อัน
ผู้ใดจะขึ้นมาเนี่ยซีจะไปขึ้นไหม
ผู้โดยสารขึ้นเลยค่ะ
คนมองไหนคะ
ขึ้นบันไดนั่นเดี๋ยวอีเป็ดมึง
เอาใส่โซ่เปอร์
ฮันเด
โอ้ย
กับโซเฟอร์กับนั่งหน้าผู้โดยสารกับนั่งหลัง
เอาพูดโซ่เปอร์คือบ้านนางทั้งไทย
โอ้ยโซเฟอร์มันนั่งอยู่ทั้งหน้านั่นแหม โอ้ย
ไปคืนป้องไหนละบาทเนี่ย
อย่าลง อย่าพากูลงคอยดูหลาย
ให้เป็นหางโซเฟอร์
กูใจบ่ดี
ขึ้นขึ้นไป
โอ้หัวใจความอยู่ตลอด
มึงคิดผิดหรือคิดถูก
เออ
รถ
ตายไก่มันตายไปรถเท่าละ จับดีๆ
นั่งดีๆเด้อผู้โดยสาร
ลงใส
อ่ะสิลง
ลงสิไปไสเนี่ย
พอสิไปลงสงขลา
ต้องสงขลาจะได้รถมาผ่านรถสายนี่ไปสารคาม
สงขลา โอ้ย
ขันมันผ่านสงขลาก็จังสิลง
โอ้ย
มันสิไปผ่านสงขลาได้จังไหนสายสารคามกรุงเทพนี่แม่นี่แม่
โอ้
ไม่
รัดรัดเข็มขัดจับดีๆจับดีๆ
พร้อม พร้อมไป โอ้
กูไม่อยากเป็นเจ้าภาพพนันเลยจับดีๆ
เอาดีๆเด้อ กระสร้างเด้อ
โทษสั่งโทษสั่งเมียเราไป
โซเฟอร์
เออ
คนลืมเกือบยุตาราง
ลงมาเอาลงมาโอ้ยลงมาลงมา
ลงมาเอาโอ้ย
เจ้าจะขึ้นไปนั่งน้ำเขาเอง
โอ้ย จะแม่นว่าเตรียมพร้อมเนาะ โอ้เนี่ย
แน่
โอ้
โอ้ย
โอ้ย
เอาดีๆแน่นะ
อันสิลงกับพ่อบอกโอ้นั่น
ไปไปเอาเมซี่ขึ้นแทน
ปือ
ไปปะเนี่ยรถออกแล้วฮอดเวลารถออกแล้วไป
ข้ามเทพข้ามเทพ
โชเฟอร์อย่าฝ่าว
ไม่ยังบ้าน
รถ
มันบนซี
รถก็สุกมาไป
ฮะ
ซีเจ้านับเจ้างับไปอีกเดี๋ยวบอซี
เอียง
ยับไปอีก
เจ้านับไปทางหน้าอีกมันยกบ่คืน
มันยกบ่คืน
นั่งหน้าไม่ได้กูวิน
ไปนั่งใกล้ๆโชเฟอร์รถมันไปบ่ได้เนี่ย
มันยกบ่คืนเนี่ย
นี่มาเปียง
โอ้ยคือบ่ไปเอา
โซเฟอร์ก็เป็นพระ
เอา
พี่พี่โซ
โชเฟอร์
พี่โซ
ผู้โดยสารก็ล่องรถมาบอกโชเฟอร์เว้ย
พี่โซ
ลาแมนสู้ซื้อมาแต่ศูนย์ใดกูถามศูนย์ในวันทอน ศูนย์ไหน
รถ
สู้ซื้อมาศูนย์ไหนสู้ซื้อมาแต่ศูนย์ไหนกูจะไปเผามันทิมเดี๋ยวนี้
บี บีเอ็มพร้อมหัวหน้าบอย
บีเอ็ม
จ้า
เออ
โอ้ย
เอาขึ้นมานั่งไหมขึ้นมานั่งไหม
มันอ่างไม่นะพี่โซ
ขึ้นมาขึ้นมาโอ้ย
โอ้ยผู้โดยสารสิมาแล้วเนี่ย
จังไหนกูก็เอาเกือบกูคนถอดเกือบกูมีคาก็สุยางสุแนวเดี๋ยวนี้
อุ้ยพี่
ไม่ยัง
ใส่หมวกสักกันหนูคนชิงลูก
ใส่เมมันแหละ ข้ามเทพข้ามเทพ ว้าย แม่มึงติ
เอา โชเฟอร์คือว่าเหยียบเบรก
ขวาไปขวาเมนไป ข้ามเทพข้ามเทพ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเบรก
เออ นั่น
เบรกก่อนโซเฟอร์
เพิ่นมีจังหวะแล้ว นั่งได้ป่ะนี่
เออคือเออเออคืนคืนมานี่คือแล้ว
เกินที่ดี สันดาน มึงมามึงมาพากูเล่นแม่มึงอย่างมันเดือกแล้ว มันเดือกแล้วมันเดือกแล้ว มันเดือกแล้ว
อัน
ไปสิ
โอ๊ย มาแม่สิบ่ท่านรถมาท่านรถพอดี
ไป
ท่านอยู่ท่านอยู่
อัน
เอา
ผู้ใดเป็นโซเฟอร์ค่ะ
อัน
ผู้ขับนี่แหละค่ะเป็นโชเฟอร์ค่ะ
พี่โซเฟอร์ค่ะ
ครับ
อันอันซื้อบัตรมาแล้วสองใบค่ะว้าย เป็นตะไปน้ำบ่ละเหนือ
โอ้ย โอ้
เมียมัน
ย
เอียงอีมึงอีเจียกี่แล้วสู
อีผากมึงเอ้ย
ปสิบ่ย่างเอาติบสิปลอดภัยกว่ากันเด้เนาะ
หางรถบาดฟาดข้างกูยิสดานหมา
โอ้ย
โอ้ย มีประกันบ่นี่รถ รถสายไหนนี่โอ้ยจะลง หัวเข้ากูหลด เดี๋ยว อีตรง
ก็อีหยัง
หัวเข้ากูหลดอีสันดาน
กะสร้าง กูเฮ็ดประกันอ่อนซ่อนกองเงาไว้อยู่
เอาเอาขึ้นรถรถสิออกแล้ว
ไม่หยัง
อัน
เอาดีๆ
เพิ่นเพิ่นสิไปทางใดพง
เพื่อนสิไปสารคาม
อันพัดจะ
สิ
ครับ
ไปสารคาม
ไปสารคาม
โอ้โอ้โอ้รถคันนี้ไปสารคามอัน
ซื้อบัตรได้เลยครับ
อันซื้อแล้วค่ะแต่ว่าขอร้อยจะหานาทีเดียวบอกค่ะเพราะว่าคนหนึ่งบ่ท่านนี่มาอยู่แหม
ห้อยห้อยห้อยหมอชิดบ่เคยรอไผ่ดอก
แล้วถามผู้ใด
อันหานาทีก็บ่ได้บอกค่ะเพราะว่า
บ่ได้บ่ได้เอาขณะนี้รถสายกรุงเทพสารคามหมอชิดกำลังจะออกจากบขสแล้ว
อัน
เอาจะเฝ้าให้เพื่อนถามหมู่เพื่อนก่อน
ข้ามเทพข้ามเทพ
ฮะ
ให้เพื่อนถามแฟนเพื่อนก่อน
อัน อัน แฟแฟน
หาไผ่
แฟน
สิมาน้ำก้นไหมค่ะเพิ่นว่าร้อยอีกจังน้อยก่อนว่าสั้น
โอ้ย บ่ได้รอบ่ได้คืนคืน
ไปไปซี่ขึ้น
เอา
ไปไปอย่างเดียวบ่ได้ดอกขนาดกันโอ้ย
หาหานาทีก็บ่ได้ติเดี๋ยวนี้
บ่ได้ค่ะเอา
ก็ได้
เอา
รถตกหลุมโอ้
เพื่อนสิไปก่อนได้เนี่ย
สิไปก้อนนี้ลิ
ไปไปขึ้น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 
โอ้ไปก้อนไปก้อน
เขาบ่มาดอกเขาบ่มาดอก
ไปก้อนคันสิทากับไปขั้นอื่นเด้อ
คือสิถาถ้าผู้เดียวถ้าผู้อื่นเขาก็ฝ้าวเพื่อนนี่แล้วนี่
เอ้ยไปไปครับไปเอาไม่ไงนั่นบ่เมื่อนั่นบ่
ก็ตอนเขาก็ไปก่อนเสร็จแล้วครับบางสันนะ
ไป ไปน้ำกันไปน้ำกันบ่
มา
ไปคืนไปคืนไปคืน
เฮาเสด็จ คืน เฮาเสด็จตายพร้อมกัน
เอาขั้นกูเป็นยังไงไปบ่อยที่รีใช่แล้วสิรวยกว่าหมู่
เป็นหยังคือวางฉัน
เฮ็ดประกันกูหาแสนพุ่นเด้อ
ถ้าท่าน ขี่ไปถนนไง
เดี๋ยว
คืนคืน
นะท่าน
ไปเลยบูแมนไปดิแหละตำป้าตำโดนไปแล้วตำบุได้สิตายสิย่างไป
เอาไปสั่นไป
ไปเลย
เอ้ยเนาะ
ไป